การปฏิบัติต้องสำรวมนะ สติ สำรวมตาหูจมูกลิ้นกายใจ กิเลสเข้ามา เขาจะเข้ามาทางไหนล่ะ เข้ามาทางตาหรือทางหูจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ แต่เรามีสติแล้วก็รู้เข้ามาทางไหนก็ดี รู้แล้วแล้วก็ขับไล่ออก ถ้าเราขาดสติเราไม่รู้ เขาก็มายึดครองสมบัติของเราสบาย เขาเป็นเจ้าของแล้ว นี่แต่เขาจะบังคับให้เราใส่ยังไงเราก็ทำตามเขาใส่นั่นแหละ การทำบาปอกุศลทั้งปวงล้วนแต่กิเลสของเราเนี่ยใส่เราทำ บังคับให้เราทำเพราะเขาเป็นเจ้าของ ถ้ามีสติ เรารู้เห็น เราขับไล่ออกเราไม่ให้เขาเข้ามายึดครองเอาสมบัติของเรา ต้องมีสติ เอาสตินี่แหละเป็นยามเฝ้าประตู ตั้งตา กับประตูหนึ่งแหละทั้งหูกับประตูหนึ่งแหละ ทั้งจมูกทั้งลิ้นทั้งกายทั้งใจ ลองสังรวมแต่ละประตูนะ อย่าให้เขาเข้ามายึดครองเอาเป็นของเขา เดี๋ยวเราจะเป็นทาสเขาเนี่ยถ้าเขามายึดครองเราแล้วนะ เขาจะบังคับให้เราทำบาปเราก็ได้ทำ เราทำอะไรก็ล้วนแต่ กิเลสของเรานี่แหละ เขายึดครองเอาหมดแล้วบังคับเรา บังคับไม่ทำบาปบังคับไม่ทำแต่ความชั่ว ความดีเขากั้นไว้แล้วมันทำไม่ได้ ทำได้แต่ความชั่วอย่างเดียวเนี่ย กิเลสของเราออกไปก็ออกไปตั้งแต่หูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกันนั่นนี่ เขาเที่ยวอยู่ทางนี้แหละ เขาจะมาประตูไหนล่ะถ้าเรามีสติแล้วก็รู้เห็น ขาดสติแล้วไม่สามารถรู้เห็นได้ เรียกว่าเราปล่อยให้เขาเข้ามายึดของเอาหมดสมบัติของเรา เรายอมเป็นทาสเขาอย่างเดียว ต่อจะใส่เราบังคับเราทำยังไงเราก็ทำตามเขาใส่ทั้งหมดนั่น ดังนั้นต้องฝึกให้มาก ถ้าเราขาดสติเราก็ต้องฝึกให้มีสตินั่นแหละอันนี้ เราขาดอะไรล่ะ ต้อง ตรวจดูความขาด ศีลของเราก็ต้องตรวจดูทั้งหมดนั่นแหละ ศีลทางกายทางวาจาทางใจของเรา สะอาดบริสุทธิ์ไหมหรือมีแต่ความมัวหมองล่ะ ศีลของเราเนี่ย ทุกอย่างก็บริสุทธิ์มาแต่ศีล แต่ศีลมัวหมองแล้วมันก็ มีแต่จะมืดจะดำเลยนะเนี่ย ไม่สามารถรู้เห็นทางได้เลยถ้ามันมืดมันดำแล้วนะ พระพุทธเจ้าชี้บอกทางให้ อยากจะไปก็ไปไม่ถูก ก็มันมืดมันมองไม่เห็น ศีลก็ต้องสังรวม ศีลทางกายทางวาจาทางใจนะ ตรวจดูทุกวันนั่นแหละ ศีลของเรา สติก็ต้องมีตลอด ทุกวันนั่นแหละไม่ว่ากลางวันกลางคืนเนี่ย เพราะกิเลส เขาเข้ามา เวลาไหนก็เข้ามาได้ เราเผลอเมื่อไรเนี่ยเขาเข้ามาสบายแล้วเนี่ย แต่เรามีสติมียามเฝ้าประตูรู้เห็นเขาเขาก็ไม่เข้ามาแหละ ถ้าเราขาดสติแล้วนะ เราไม่สามารถรู้เห็นตัวเขา เขาก็มายึดของเอาหมดนะสมบัติของเรา เรายอมเป็นทาสเขาอย่างเดียวนี่ เขาจะบังคับเราใส่เราทำยังไงเราก็ทำตามเขาบังคับเขาใส่นั่นแหละอันนี้ กิเลสท่านยก เขาสลาด เราเองเป็นผู้โง่ เขาจะลากจูงไปไหนก็ไป ลากจูงไปนรกอเวจีก็ไปตามเขา เราโง่ ถ้าเราสลาด เราไม่ยอมให้กิเลสเข้ามายึดครองแล้วสมบัติของเรา เราป้องกันเอาไว้ เขาจะบังคับให้เราไปทางไหนเราก็ไม่ไป นั่นมันไม่ดีเราจะไปยังไงล่ะ สติต้องสังรวมทุกกิริยาบถ ศีลก็ต้องตรวจดูอีกนี่ เพราะทุกอย่างบริสุทธิ์มาแต่ศีล ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ศีลมัวหมองแล้วก็มัวหมองไปทั้งหมด มัวหมองนำกับมืดนะเนี่ยมืดดำเลย สติกับศีลนี่แหละ ควรสังรวม ทางที่พระพุทธเจ้าเดิน สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปเราก็ต้องตรวจดู ทิฏฐิความเห็นของเรา มันเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันมีความเห็นชอบหรือมีความเห็นผิดนะทิฏฐิความเห็นของเราน่ะ เห็นอะไรเป็นบุญแล้วก็สอบดูอะไรนี่ผู้ปฏิบัตินะ สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโว วาจาที่เราพูดไปแล้วก็ตรวจดู การงานที่เราทำ ก็ต้องดูนี่ มันชอบหรือไม่ชอบ มันเป็นของควรหรือไม่ควรนะ วาจาของเราที่พูดออกไปนะ การงานที่เราทำนะเป็นเครื่องขัดเกลากิเลสของเราออกไหมหรือไม่ใช่ล่ะ นี่เราเห็นอะไรล่ะการงานของเราว่ามันดีนะ การหาเรื่องซี่ก็ต้องตรวจดูชอบหรือไม่ชอบ นี่จะตรวจดู อะไรล่ะยังไม่ทราบก็ปรับปรุงให้มันทราบแก้ไขให้มันดีนี่ แต่มันถูกทาง ทางเดินของจิตไม่ตรวจดูก็ไม่ได้ สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ ความเพียรของเราน่ะเพียรยังไงล่ะ สติของเราน่ะเป็นยังไงล่ะ สมาธิของเราก็เอาตรวจดูอีกแล้วเนี่ย ต้องทราบทั้งหมดนะ นี่แหละให้รู้เอง ทราบหรือไม่ทราบ เราเดินทางไหนก็รู้เองนั่นแหละ ดูที่จิตของเรานั่นแหละ เราจะไปคอยให้ใครล่ะที่บอกให้ล่ะ ต้องรู้เอง ทราบว่าก็รู้ไม่ทราบว่าก็รู้ ไม่ตรวจดูก็ไม่ได้ บางทีมันผิดไปก็ได้เนี่ย ถ้าเดินทางผิดแล้วก็เสียเวลาเลยอันนี้ ต้องเดินไปตามทาง ผิดแล้วกว่าจะกลับมา ให้มันถูกทางน่ะ มันไปไกลเสียแล้ว สานานเสียแล้วอันเนี้ย ตอนนั้นมันไปตามทาง พระพุทธเจ้า ไปทางนี้ สัมมาสติสัมมาสังกัปโป นี้แต่ชอบทั้งหมดนี่ สัมมาสังกัปโปก็คือความดำริของเรานั่นแหละถ้ามีความดำริยังไงล่ะ ให้ตรวจดูเอานะ มันเป็นธรรมหรือเป็นกิเลสล่ะ ถ้าออกมาเป็นกิเลสแล้วก็ผิดทางทั้งหมดนั่นแหละ เพราะธรรมไม่มีกิเลส ถ้ากิเลสมีแล้วทำเรียกว่าธรรม เราปฏิบัติธรรมปฏิบัติเอากิเลสหรือปฏิบัติเพื่อละกิเลสของเรานะ เราเสร็จอะไรเราเป็นบุญ ละกิเลสเป็นบุญหรือหาเอากิเลสเป็นบุญของเรานะ สอบดูทั้งหมดนั่นแหละสติความเห็นนะเห็นยังไงแหละดี ถ้าเห็นว่ายังไม่ดียังไม่ถูกก็ต้องฝึก ตัวเองให้มากทรมานตัวเองให้มากแล้วนี่ ว่าจิตของเรายังไม่ไปตามทาง ยังออกนอกทางอยู่เสมอ ตัวดูก็ไหนก็มีแต่ออกนอกทาง ถ้าว่าศีลก็เป็นศีลว่ามองศีล ไม่งามเสียแล้วอันเนี้ย ตรวจดูอะไรก็ยังไม่ดีแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีอะไรนี่ เราจะไปพึ่งใครล่ะ ให้ดูสิจิตของเราจิตของเราเดินทางไหนล่ะ ถูกทางหรือผิดทาง ไม่ตรวจดูไม่ได้ อะไรทุกอย่างก็ต้องชอบทั้งหมดนั่นแหละ คำว่าชอบนะไม่มีกิเลสเจืออยู่ด้วยจึงว่าชอบ ถ้ามีกิเลสเจืออยู่ด้วยล่ะมันไม่ชอบแต่อันนี้ แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขให้มันชอบเอาแหละนี่ พึ่งใครก็พึ่งไม่ได้แล้วถ้าพึ่งตัวเองไม่ได้นะ จิตของเราถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นใครล่ะจะรู้เห็นเท่ากับเราล่ะ คืนวันเขาไปยังไงล่ะจิตของเราน่ะ มันเป็นโจรไปก็มี เป็นบ้าไปก็มี มันเป็นได้ทุกอย่าง เป็นสัตว์ที่สารไปก็มีอีกก็เนี่ย มันออกไปเป็นหลายอย่าง ไม่ได้ไปเป็นอย่างหนึ่งอย่างเดียว เดี๋ยวก็เป็นโน่นเดี๋ยวก็เป็นนี่ออกไปนะ เดี๋ยวก็เป็นสัตว์นรกและอันเนี้ย เป็นเปรตออกไปก็ได้ฮะเนี่ย กิริยาการลักษณะ มันออกไปกิริยาการนั่นเป็นค่ายอะไรล่ะ ค่ายสัตว์นรกหรือค่ายเปรตหรือค่ายสัตว์เดรัจฉานล่ะ หรือค่ายคนแอบค่ายคนบ้าล่ะ วินิจฉัยดูจิตของเรานั่นแหละ มันเป็นอะไรแล้วออกไป เขาเข้ามาแล้วเขาเป็นอะไรแล้วเข้ามาแล้วนี่ อะไรก็อยู่ที่จิตทั้งหมดบ้าก็อยู่ที่จิตดีก็อยู่ที่จิตนั่นแหละ กิริยาการ ถ้าวินิจฉัยดูกิริยาการน่ะเหมือนกับคนบ้าแล้วจิตของเราออกไปน่ะ คนดีก็ไม่ออกไปอย่างนั้น ให้สอบดูให้มากสอบดูจิตของเราเนี่ย พึ่งใครก็พึ่งไม่ได้นะใครก็ช่วยไม่ได้เลย ถ้าเราไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่มีใครแหละที่รู้เห็นเท่ากับเรา เราเองเท่านั้นแหละจะเป็นผู้รู้ผู้เห็น เราเองเท่านั้นแหละที่เป็นผู้แก้ผู้ละ จะทำยังไงก็ขึ้นอยู่กับเราเองทั้งหมดนั่นแหละ พึ่งใครไม่ได้แล้ว กิเลสของเราก็เป็นนายของเราเสียแล้วอันนี้ นี่จะบังคับให้ทำแต่ความชั่ว ให้ทำแต่ทางบาปเสียแล้วอันนี้ นี่แหละอันไหนเป็นของควรละควรทิ้งละทิ้งให้มันหมดนั่นแหละอันนี้อันนี้สงทานนั่นแหละสละทิ้งเป็นทาน มันจึงจะหมดไปสิ้นไปนะ เราไม่เสียดาย แต่เห็นว่าไม่ดีแล้วก็สละทิ้งเป็นทานเอาแหละ เราไม่สละทิ้งเป็นทางเรายังเสียดายอยู่ ยังรักเขาอยู่ ยอมเป็นทาสเขาอยู่ ใครละจะช่วยได้ล่ะนี่เป็นอย่างนั้นนะ เพราะตัวเองไม่มีเมตตาตน เราจะหวังพึ่งใครให้ใครละเมตตาเราได้นี่ ตัวเองก็ไม่มีเมตตาตนแล้ว ตรวจดูความขาดตกบกพร่อง ขาดอะไรบ้างล่ะเราก็เติมเข้าแหละอันนี้ ขาดตัวไหนก็ดีนะ ต้องรู้ต้องเห็น ขาดตัวไหนก็ เติมเข้าให้มันสมบูรณ์ เมื่อมันขาด ขาดสติก็เพิ่มสติเข้าให้มากแหละอันนี้ ขาดสติเมื่อไรแล้วก็ลงโทษเมื่อนั้นแหละ ลงโทษให้มันเข็ดมันหลาบ เราลงโทษตัวเราเอง ให้มันเข็ดมันหลาบมันจีจำมาไว้ อย่าได้ทำอีกอย่างนี้ต่อไปเลย ถ้าเราลงโทษมากๆมันก็เข็ดหลาบได้นี่แหละ นี่เราไม่ลงโทษเขาก็จะเข็ดหลาบยังไงล่ะ เราเองเท่านั้นแหละจะลงโทษเราเองนะ ลงโทษนั้นไม่เข็ดมันหลาบ ไม่มันทำอย่างนั้นอีกต่อไป ดูเอากิเลสของเราไม่มีใครแหละรู้เห็นเท่าของเรานะ ถ้าเราดูก็เราก็รู้เห็นทั้งหมดนะกิเลสของเรานะ มีมากน้อยแค่ไหนก็ดีนะ นี่แหละการปฏิบัติกับฝึกฝน ทำอยู่อย่างนี้แหละ กิเลสมันมาแล้วก็เถียงกัดเกาพอกขนอยู่นั่นแหละอันนี้ พอลงโทษแล้วก็ลงโทษเอานี่ ว่าทำยังไง พออนุโลมมันก็อนุโลมเข้าไป ถ้าเราไม่รู้เห็นกิเลสของเรา เราจะไปรู้เห็นธรรมได้ยังไงล่ะ ต่อเมื่อมารู้เห็นตัวกิเลสนั่นแหละจึงจะรู้เห็นธรรม แต่กิเลส ที่เป็นกองมืดกองดำมูหมอกปกปิดเอาไว้แล้วเราจะรู้เห็นธรรมได้ยังไงล่ะ นั่นก็มืดทั้งหมดนั่นแหละ อยากได้บุญมันก็ปิดทางบุญไม่เห็นทางบุญเสียแล้วเนี่ย นี่เดี๋ยวจะไปทางบาปที่ไรกิเลสบังคับให้ไปนะ นี่แหละสติสำรวมดูอยู่อย่างนี้แหละ กลางวันกลางคืนก็ดีนะ จึงเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท พึ่งใครก็พึ่งไม่ได้แล้ว อัตถิอัตโนนาโถนะ ถ้าพึ่งตัวเองไม่ได้พึ่งใครก็พึ่งไม่ได้แหละ ต้องสร้างตัวเราเองให้เป็นที่พึ่งของเราให้ได้ ถ้าเราพึ่งตัวเราเองได้แล้วก็มีคนมาพึ่งเราก็ได้อีกนี่ ฝึกฝนทุกอย่างนั่นแหละ มาทางที่เราจะฝึกฝนให้จิตของเราไปตามทางน่ะ ไม่ใช่เส้นหนึ่งเส้นเดียวมันหลายเส้นหลายทาง ต้องฝึกฝนเอานะ